สวัสดีครับ วันนี้เราก็ นัดเพื่อนๆไว้เนาะว่าจะไปซ้อมกันที่ ท่าทานขึ้นวัดหลวงขุนวินนะครับ ครับ ก็ตอนนี้เจอทีมงานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขับรถตามเข้ามา วันนี้ เรา เข้าไปจอดที่ท่าทานเลย แล้วก็วิ่งไม่ต้องวิ่งทางถนนเลย วิ่ง เข้าป่าไปเลยเนาะ เฮ้ย หรือว่าจริงๆมัน มันมาจากทางอื่นได้วะ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะ รอบที่แล้วผมมาทางเนี้ย เราเราก็มาต้องมาทางเดิมดิ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า มันมาทางไหนได้ <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนเราไปได้หรือเปล่าเนาะ ชิบหาย พาเขามาลำบากแท้ๆ ถ้าออกมาแล้วมันเจอถนนดีๆนี่เขาจะด่าเราแน่ๆเลย นั่นจริงๆด้วย ก็ขอโทษด้วย เราจะไปทางนี้ โดนด่าแน่ๆเลย พามาทางอะไรเนี่ย <laughs> จริงๆมันน่าจะมาเข้า น่าจะเลยไอ้ต้นมะขามมาแล้วมีทางเข้าเนาะ แต่รอบที่แล้วเราเรามาจากทางนั้นน่ะ เออ เรามาจากเมื่อกี้ เราก็เลย เราก็เลยไม่รู้ไง <laughs> ถ้ามาอีกทีอ่ะ ผมอยากวิ่งบนสันเขาด้านข้าง นะ โอ้โห แบบน่าวิ่งมาก สันเขาด้านข้าง ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วบ้านท่าทานนะครับ เดี๋ยวเราจะหาจอดรถไปตรงนี้ นี่ อ่าตอนนี้ ทีมงานก็จอดรถเรียบร้อยก็กำลังจะวิ่งกันเข้าไป เข้าไปอีกประมาณ สองโลนะฮะก็จะถึงทาง ทางเทคนิคอล เดือดร้อนเลยผมวันนี้มากับสายแรง
ไม่ใช่สายแรง
อีลิทเชียงใหม่ครับ สองท่าน นะฮะ ติดถ้วยทุกงาน ตายแล้วตายแล้วเรากลายเป็นเป็นภาระเขา
ติดความบังเอิญค่ะ
เรากลายเป็นภาระเขานะครับ อ่ะ ไปต่ออีกสองโล ก็ ตอนนี้ก็จะเริ่มเป็นทาง เทคนิคอลละ ก็ ลุยกันได้เลยนะครับ ทางเป็น single track ไม่มีแยกไม่มีอะไรเลย อ่าขออนุญาตให้ ขาแรงสองท่านเป็นผู้นำ <laughs> นะครับผมถ้าผมนำแล้วผมจะเกรง <laughs> เชิญครับ
เดี๋ยวขาแรงจะหลงก่อนนะพี่ใหม่
single track พี่ ก็ ลุยกันต่อ สายแรง ไปนู่นแล้ว บอกแล้วว่ามากับสายแรง <laughs> โอ้โห Uphill นี่พี่เล่นวิ่งกันกระจาย เรา ขอเดินนะ <laughs> ไม่รู้ว่ากล้องมันจะเห็นหรือเปล่า คือ แม่งโคตรชัน
พี่ใหม่ อันนี้เก็บได้ไหมเนี่ย
อ่า อย่าดีกว่าครับพี่
มันหล่นน่ะ
หล่นเราก็เอาไปเหน็บไว้กับต้นไม้ดีกว่าครับ
เอาไปเสียบไว้ตรงไหนดีเนี่ย แล้วออกดอกอีกต่างหากดูนี่
ก็ มันถือเป็นของป่าเนาะ <laughs> วางไว้
คือมันต้อง เสียบอยู่ในรู
ใช่ครับ
ไว้อย่างนี้ไหม ไว้อย่างนี้ไหม
อ่ะโอ้สวยเลยพี่
แปะเลยเนาะ
สวยเลยครับ
โอเค
เรามาจากทางท่าทาน อ่า วัดหลวง ขึ้นไปอีกสองโล นะครับ
เติมพลังไหม เพิ่มความดีด
ดึงเจลครับ ดึงเจล
ให้มันดีดให้มันดีด
เพิ่มพลังงาน สุดยอด
ตอนนี้เราก็ มาถึงวัดหลวงขุนวินแล้วนะครับ อ่าวันนี้เป็นวัดเก่าแก่จริงๆมีมาเป็นร้อยปีแล้ว แต่คนไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยได้ขึ้นมากัน แต่ก่อนอาจจะมายากนะฮะ ก็ชมบรรยากาศ เราลงมาจากวัดแล้ว แล้วก็ เราจะลองไปดูโครงการบ้านเล็กป่าใหญ่ ก็ไปอีกห้าโล ไปกลับก็ สิบ สิบโลนะครับ ก็จะได้ ระยะ เก็บระยะกันหน่อย
นั่นแหละแค่นั้นแหละนั่งนิ่งๆเดี๋ยวล่วง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
ไม่ล่วงไม่ล่วงนี่นี่มีตัวช่วย ถ้าใครมาถึงจุดนี้นี่อย่าลืมนะถาวัน ถาวันเส้นนี้
สุดยอด พี่แล้วจะลงยังไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาหาวิธีลง
เส้นทางนี่
สวยเนาะ
สวยมากครับร่มรื่นมากอ่ะ ก็ตอนนี้น่าจะอีกสักประมาณ หนึ่งกิโลนะจะถึงหมู่บ้าน เส้นทางก็กลับมาร่มรื่น สุดยอด ก็ตรงนี้เป็น โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่เนาะ เรามาดูวิถี ชีวิตชาวบ้าน อ๋อ มีโค้กไหมเอ่ย
ไหนแล้วแม่ค้าอยู่ไหน่เนี่ยลูก
นี เซเว่น
อะไรนี่
มีอะไรบ้างครับ
มีแต่เบียร์พี่ใหม่เอาไหม
วาย
เป็นน่ะไม่มีโค้กอ่ะ
ถ้าซัดเบียร์นี่วิ่งต่อไม่ไหวแน่นอน ตอนนี้เรามาถึง ท่าทาน ทางนี้เลย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ใครว่า downhill สบาย ทาง technical นี่ downhill ก็ โหดมาก ไปกันต่อครับ ร้อนสัตว์ เชี่ย ไปนิดเดียวครับ ถึงแล้วถึงแล้วโอ้ย ถึงแล้ว โอเค โคตรโหดวันนี้ อันนี้คือต้น
แอปเปิ้ลอร่อยนะพี่ใหม่
Apple Star
เปิ้ลเมืองเปิ้ลเมือง
ก็คุณยายเจ้าของบ้านบอก สอยเอาได้เลย
ยายบอกสอนได้เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวหาวิธีก่อน
กำลัง กำลังหา
นอกจากคุณยายเจ้าของบ้านใจดีมากให้ไม้แล้ว นี่ดีกว่าครับแน่นอน ขึ้นไปเก็บให้เลย โอ้สุดยอดมากขอบคุณมากครับ
หวาน อร่อย
แอปเปิลเมือง เดี๋ยวขอลองชิมก่อนนะครับ อืม มันก้ำกึ่งระหว่างน้อยหน่าป่ะพี่ เอาเลยพี่ขอบคุณครับมาครับตอนนี้ผมอยากกินน้ำเย็น <laughs> ได้ของฝากมาโอ้โห
แอปเปิ้ล
สองถุง
แอปเปิ้ลเมือง
แอปเปิลเมือง ในเมืองนี่โลหกสิบเลย หากินยากด้วยนะครับ
ยากไม่ค่อยมี
กองเชียร์เพียบ ก็ ถึงละ สรุปก็ไม่ถึง น่าจะไม่ถึงยี่สิบแปดโลน่าจะประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ขอสัมภาษณ์หน่อยครับวันนี้เป็นไงบ้างเอาเรื่องแรกก่อนสภาพเส้นทาง
เส้นทางผ่านค่ะร่มรื่นเย็นสบาย เส้นทางสวยงาม ชันบ้าง แต่ก็โดยรวมประทับใจค่ะ
วันนี้เราสรุปเรากี่โลครับ
วันนี้เหรอยี่สิบหกครึ่งค่ะ
วัดเป็นไงพี่สวยงามไหมครับวัด
วัดสวยมากหาดูได้ยากมากนะวัดเก่าแล้วก็สวยงามขนาดนี้
เออเราก็มาเซเว่นประจำเรา ร้าน
ตำกันเนอะ
มาร้านค้า
เนาะ
อยู่เราก็แวะมากินน้ำกันมาอะไรก็ก่อนกลับนะครับ
ตัดเทียมหมูละ ฟันน้ำบอกฟันฟันแล้วเอาพริกเอาอย่างใส่น้ำบอกเอาพริกหน่อย
ก็วันนี้ก็ปิดทริป
ก็กินมันจะหอม
นะสำหรับวันนี้
เออ
หอมไม้ไผ่อะ
ก็
หอมไม่ไผ่
ร้อน ช่วงเย็นก็เย็นดี
กินไม่ไผ่มันหอมน้ำลำ
นะ ลองมาเที่ยวดูนะครับ